โอเคเริ่มได้เลยครับ
เปลี่ยน หนึ่งใบแล้วกัน
อืมครับ แป๊บนึงใต้กล่อง
ใต้กล่องใต้กล่อง
ใต้ก่อนใต้ก่อน
ครับใต้กล่องใต้กล่องอ่าใบนั้นครับ
ใบนั้นถูกแล้ว
ลืมเลย
โจก่อน ค่อยค่อย
โอเคได้เลย
ค่อยครับโอ้ยใช่อันตรายนะซองซองระเบิดนะ
ว่าไงกันแล้ว
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
อันนี้ซวยนะ
ต่อก็ได้ครับ
มันเป็นเทคนิคที่ทำให้อีสานจำได้
ผมจะได้คุรุมิอันละสองพันผม จำเป็นสำหรับผม
ไปครับ
ครับ
เราเริ่มจวน โซน ผ่านได้เลย
เพื่อนหนึ่ง สักครู่
ได้ครับ
ไหลเป็นการ นะครับจั่ว แปดพัน
คลิกเลย
จอครับจั่วเอาแวนผ่าน
ไปครับ ไม่เปลี่ยนมือมือบล็อกชัวร์ผ่านเลย
ก็เลยครับคิดก่อนนะโปรเจกต์นี้ สาม หนึ่งสองสาม สี่
สี่
โปรเทคครับทิ้งไปหนึ่ง ไม่กันเลย
ทิ้งเป็นชิวห้านะ
ทิ้งเป็นคีย์หมื่นห้าเป็นคีย์บวกยูเทค
มีบวกพลังอะไรไหม
ไม่มีครับผมมันต้องเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งมันจะบวกพลัง นี่สักครู่นะ พอ
นี้โดนแบนเฉพาะตัวเริ่มเนาะ
ใช่ถ้าเป็นตัว
มันห้ามเป็นตัวเลือก
ถ้าเป็นตัวเลือกครับ
เลือกอย่างเดียว
ผมคอมาจากไหน
ส่งนี้ใส่ซิล
จัดไป
แวนเป็นเบอร์เมน สื่อหาบอลเซล
ไม่ลบได้เนาะคนนี้
ไม่ลบได้
ไม่ลบได้
มันมีตั้งแต่พักหนึ่งแล้วให้พักสอง
มีอะไร
เป็นไรไม่มีบวก power อะไรแล้วก็อีกมันจะรู้กี่กับเซล
กี่พิกเซลเลย
อืม สี่ช่อง หนึ่ง สี่ พอเป็น สักคำหนึ่ง เมื่อลงจากบนมือ
ว้าว
โซบัสหนึ่ง โซบัสเป็นกาเล จั่วหนึ่ง คอหนึ่งใบลงเรีย คอเป็น ไม่พูดอย่างนี้ กาเลตกาเลตครับเมื่อลงด้วยความสามารถของการ์ดบวกสามพัน
แบบสามพัน
แอคเซนบวกหมื่น ฮาเวล
ตอนนั้นเด็กว่าไงนะตอนบูสเสร็จ
ฮาเวลบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่มีบูครับถ้าแวนเป็นเอเซลคาตาบาร์หนึ่งดาเมจเข้าสู่โซจั่วหนึ่งแล้วก็คอการ์ดหนึ่งใบจากมือลงเรีย
เป็นเอเซลล่างไหนก็ได้เนาะ
เอเซลร่างไหนก็ได้ส่วนเทคคอการ์ดเป็นมือบังคับทำ
ไม่จั่วคืน
ชั่วหนึ่งแล้วบังคับคอ
อ๋อ
แต่ผมไม่มีบาร์ไม่ใช่หรอก
โอ้จากมือสองใบ
ใบ
อันนี้เมื่อตีเนาะ
เมื่อตีครับผมคอได้หนึ่งตัว ฝั่งนี้หมื่นสองบวกแปดสองหมื่นอันนี้แปดแปดหมื่นหกแล้วก็สองสองห้า สิบหกตี
สิบสอง
ใช่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
หมื่นสองบวกแปดสองหมื่น
สองหมื่น นี่สิบหกเนาะสิบหก
สิบหกใช่แปดแปด
อ่า ความตั้งเป็นยำรู้ด้วย ปล่อย ไม่มี
อืม ยี่สิบสอง
คืออย่างนี้แสดงว่ามีตัวทำเวฟสองตัว สองนี้ได้ให้ทำเป็นตัว อ่า ยี่สิบสองในยี่สิบ
ยี่สิบใช่
ปล่อย พลัง
ตีไปแล้วตัวสกิลคอคนนี้ เมื่อลงโซบัสหนึ่งเลิกหงายแดมแล้วก็บวกสามพัน
เรียกหงายดำ
แต่ไม่มีแดมให้หงายแล้ว power มันจะบวกสามพัน มันจะเป็นสองหมื่น
แวนตีสองหมื่นหรือแวนตีสิบสองโอเค
แวนตีหมื่นสองเจอข้าว
แวนได้เลยครับ
ไม่มี ไม่มี เอ็กเซลตีก่อนสองหมื่นค่าเท่ากัน
สองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นเท่า สองหมื่น
มือสามใบนะครับ
สามใบใช่ครับ
สองใบ
ตอนแรกเหลือสองพอลงมาหนึ่งแล้วก็ได้สองใบเป็นสามใบ
อะไรวะ เอ่อสิบกับ อืม ไม่สองหมื่นเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ตีสองหมื่นสองหมื่น
ตีสองหมื่นขอการที่ห้าพันเท่านั้น
อ๋อ ห้าพันห้าพันนี่วะ ครับห้าพัน
ผ่าน
ไปครับ มาคอส ถ้าลงแบนได้สองตัวแทน หน้าแบบ อ่าเทคแคทตอนลงมาหงายจีหนึ่งใบสเปนหนึ่งตัว
เทคคาตาลีน่าว่าว่าไงนะ
อะไรนะฮะ
เทคคาตาลีน่า
ทำไมครับ
เทคมันว่าว่าไงบ้างนะผมไม่เคยเจอเลย
อ๋อตอนตอนอ่าอ่ามันมันเทคคอนเทคเทคบอลมันเทคคอนบอกว่าทันโทเค็นทุกตัวบวกหมื่นแล้วตอนมันตี ผมสเปรย์การ์ดกี่ใบก็ได้ตามจำนวนการโทเค็น
อ่ะโอเค
แล้วก็คนนี้สกิลโซบาร์รีไทายตัวเอง พอแพนที่สองตัวถ้าไปฝ่ายไปเกรดสามแพนตัวที่โดนลงมาอ่าบวกห้าพันอันนี้บวกตัวละห้าพัน แล้วก็แพนตัวบวกสองหมื่นเอ๊ะไปที่ตัวบวกหนึ่งหมื่นจากเทคแวน
นะ
สองคน
แถวหน้า
แล้วก็พวกพวกนี้บวกหมื่นหนึ่งไม่ต้องวางอะไร
เอาไปหนึ่งหนึ่งหมื่น
อ่า แวนแวนไม่ได้บวก
อ่า
อันนี้ตีครับอันนี้จะออกที่ สามหมื่นห้าเลนนี้จะออกที่สี่หมื่นห้า
อันนี้เป็นฟอร์สโอเค โอกาสก่อนดีกว่าเก็บเลย ชี้พาแวน
ชี้หมื่นเนาะ
ใช่ครับชี้หมื่น
พลังแวนนะ
พลังแวนเลยชี้พาแวนเลย
สี่หมื่นห้าแวน
ไม่ใช่อีกรอบ ชี้พาแวนอีกรอบ
ครบ
เออเท่เท่เกิน
นี่ตีครับสเปรย์การ์ดได้ไม่เกินห้าเอ๊ะใช่
ไม่เกินห้า
แวนตอนนี้ยืนเป็น
ตอนนี้แวนยืนเป็นสามหมื่นสองครับ
สามสี่ มือสามเท่าเดิมเนาะ
คือสามตัวเดิมเขาไม่ได้การอะไรเลย
อย่าสลับผมเล่น ยูชิโร่เขามีกฎแต่แรกไว้อยู่แล้วว่าหลุมมีลำดับการวางไม่ควรไปสลับเลย อ้าว ก็เรียงมัวเลย เรียงมัวตลอดเลย
แต่แต่ปกติจะไม่ยุ่งกับโซนโซนนี้ จะมีผลตอนที่เกิดเกิดเหตุอะไรแบบนี้ครับมันจะย้อนไป
ย้อนไม่ได้ เรียนกลับยังไง
โดนโดน
เดี๋ยวดู
โอเคครับ
สวยงาม
ต้องไม่ต้องเข้าหรอกลืมคิดเอา
ขออนุญาตนะข้างหลังครับฝั่งแวนนะเทคว่าว่าไงเลยครับ
เด็กคนนี้บอกว่า
หมื่นหมื่นยังอยู่แต่ว่า
อ่าขอขอมือหนึ่ง
ทำของ หมื่นของโทเค็นคอนติเนีย
อ่าเด็กคนนี้บอกว่าถ้าลงถ้าตอนมันลงมาเห็นอ่าถ้าผมพออ่ะตอนอยู่เรียเห็นเมเดนลงสนามแล้วแวนเป็นเมเดนสามารถเอาตัวเองเข้าโซรีนอร์บอลหนึ่งใบจากหลุมเข้ากองแล้วสับกองหงายดำจวด
โอเค
คนนี้ลงมาอ่าจะได้จวดหนึ่งบวกบวกเลนมันตัวบวกเลนมันห้าพันห้าพันจะบวกหมื่นหนึ่ง
นี่จะทำอะไรขึ้น
Test test กิจการปฏิไฟครับ เหลือเวลาการแข่งขันอีกสู่สิบนาทีนะครับ
อ่าไล่ skill ก่อนสองคนนี้แปลงร่างกลับ
เหลือเวลาการแข่งขันอีกสิบนาทีนะครับกิจการปฏิไฟ
อ่าต้นไม้ตัวนี้ก่อน ซี บี หนึ่ง ตัวหนึ่ง อ่าเลนนี้บวกห้าพันห้าพันบวกหมื่นขอหมื่นหนึ่ง เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
หมื่นหนึ่งตัว แล้วก็ skill น้องข้อสอง เก็บน้ำบอลหนึ่งครับใต้สับกองสับกอง
อ่าหนึ่งหมื่น
โอเคดีครับแต่ละกัน
มือมีกี่ใบครับตอนนี้
มือตอนนี้เป็นสี่ เดี๋ยวดูเป็นห้า
ขอดูเมเดนที่เข้าโซนหน่อย
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ
หงายดำแล้วก็จุ่ม โอเคอันนี้จะเป็นที่อ่า ยี่สิบแปดไม่เข้า
ยี่สิบแปดไม่เข้า อืม ผมที่กัด เจอเข้าเข้ามาเลย
เดี๋ยวเข้าเนาะ
ใช่
ลูกเข้าเลยนะ
หนึ่งลูกเข้า
อืมคิพอไป
ขี้เข้าแหวน
อืมครับ
แล้วก็ขี้
ตีออก
ข้างละข้างเท่าไหร่บ้างครับ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้จะวิ่งที่
อ่าโทษครับแป๊บนึงครับเมื่อกี้คีย์ลูกแรกเข้าแวน
ครับ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ลูกแรกใช่แหวนนะ
ขอขอให้ให้พี่แวนก่อนลูกแรก
ลูกสอง
อ่าลูกสอง
ขอถามก่อนว่าข้างละเท่าไหร่จะได้
อ่าได้ได้
โอเคได้อันนี้จะเป็นที่อ่าสิบสิบห้า สิบห้าอ่า
ไม่ถูกครับ
เดี๋ยวก่อนไอ้ปัดมันนี้หมื่นห้านี่หมื่นห้า อันนี้จะเป็นอ่า เป็น เป็นอะไรครับ
ได้ได้
สิบห้า อ่ายี่ห้าสามห้าอันนี้ดอกสี่ห้า
สามห้ากับออกสี่ห้าครับ ตอนนี้แวนยืนสี่สอง
ไม่ต้อง
เอาแวนไปเลย
การไฟเรียการ
เอาไว้ไหนนะ
ให้แวนหมดเลย
โอเค
แวนยืนห้าสอง
คนนี้เทคหมดแล้วเนาะ
อ่าทุกตัวนี่เมื่อลงหมดเลยครับ
หมดเลย ไม่โอไม่มีตีมา แวนยืนห้าสอง
แวนยืนห้าสองครับ
ปวดคอ
เก่งที่กันเลโอตีไม่เข้า
แต่อดีตเล่นแวนไม่เก่งเท่าเขาเนี่ย
คนนี้ คนนี้ ถ้าปัดเลย ขออนุญาตดีนะ
ได้ครับ
เอาเป็นยารักษาได้ไหม
อ่าโอเคครับอ่าได้ครับได้ครับ
อาสายแม่
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ผมหยุดเวลาไหม
ฮัลโหล
เอาเปิดใช้โซฮาจิโด
อยู่อยู่นั่นอยู่
ครับเริ่มการแข่งขันต่อนะครับผม นี่ครับ เหลือเวลา
แต่งจั่ว ผ่านแล้วเนาะ
สองนาที
ถ้าปัด อันนี้หมดเวลานับหรือว่าต่อ นับแดมหรือต่อ
อ่าเหมือนเดิมครับ
ต่อเติมก่อนอีกตัว
ต่อ turn แล้วก็จะเริ่มเปลี่ยนกฎเป็นนับแดม สอง turn ครับ
ก็คือจบเวลานับเทิร์นก่อน
นับสอง turn ใช่
เข้ากันก็ให้เก็บก่อนแพ้
อ่าใช่ครับ
อันนี้ไม่ตายเนาะอ๋อโอเคมันตายได้
พอครับ
ตายจริง อันนี้สเปรย์เอเซลมาเนี่ยครับ
ใช่ครับ สามารถไลท์ซูเปอร์ไลท์เอเซลจากในเอ็กได้ก็พาวเวอร์มันบวกครับ เป็นเลเวลแฮร์
นี่มันเนี่ยเทคบอกว่าอะไรครับ
เลเวลแฮร์บอกว่าเมื่อมันอยู่ในมือครับผมถ้าแวนเป็นบอลเอเซลสามารถซูเปอร์ไลท์มันลงมาจากมือได้จะจ่ายเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งแล้วก็มีอีกเทคนึงบอกว่าเมื่อมันโจมตีครับผมถ้าในโซมีบลอนเอเซลอยู่บวกหมื่นห้าบวกทีละห้ามเซน
ฟรีเนาะเทคล่าง
เป็นเมื่อตีครับเทคล่าง
ไม่ไม่จ่ายคอร์ส
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ทุกทุกเทคเป็นเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งหมดเลย
คอร์สบัส โอเค
มีสองเทคกับทุกเทคเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งที่ไปอ่านได้เลย
ตาย
แต่ว่าบวกห้าพัน
ผมว่ามาจากคนนี้เนาะ
ใช่ครับ
ที่มาจะไม่กิฟเอ็กเซล
ห้าม พิทักษ์
ใช่อ่ะโอเคเซนทีเนอร์ สักครู่
มาไป
มือมีเท่าไหร่อ่ะ
มือตอนนี้มีอ่า มีแปดใบ
แปดใบ แปดใบตอนนี้มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เส้นสี่เนาะ
แค่สี่
โอเค ตัวคลิกหนึ่งชัวร์
สิ่งนี้เรา ตอนนี้ เพิ่งลงมาใบแรก ยังไม่ติดงาน
ไม่ต้องกลัวไม่มีไม่มีรอยัลตี้ ลงได้กี่ตัวก็ได้
สบัด ลงจากมือตัวนี้ คอได้หนึ่งตัว ตอนนี้ สกิล เมื่อลง ส่วนรอบหนึ่ง เฮเวนแหกรอบ
โอ้
แล้วก็ Imaginary Gift Accel
อยากตกสักสองทิก
มันเป็นตัวใหม่
ก็ห้าพันตัวเดิม ก็ห้าพันตัวเดิม สักครู่ ตอนนี้มีไลน์แล้ว Excel มีหกแล้วก็ มือมีแปดใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับมีแบบแดมสาม อาจจะตกสักสองทิก ได้
อืม ก็ขอ ขอที่เกิดทิ้งมือไปไหนดี
อันนี้เทคจากจีเนาะ
ใช่อะเจกตี ขอเอียดลงมาที่ไหน จะได้ง่ายๆ ทิ้งมือหนึ่งใบ
พอได้เขาน่าจะ
ก็ถูกมือหนึ่งใบแต่ไม่เป็นหนึ่งใบ เดี๋ยวเนโอตีมาใต้ติด
โอ้
สเปคครับ ผมไม่ตาม สวัสด หงายหน้าทีหนึ่งหงายหน้าเป็นยูยูโอ
นี่ออกมาแค่สองใบ
เปิดท็อปห้า สองสามสี่ห้าใบ พอหนึ่งตัวตัวในมือ
มันแสดงหรือว่าดูนะ
ซึ่งงานบัดดี้ไฟครับเหลือเวลาการแข่งขันอีกสองนาทีนะครับ
พอสองใบ
โอเคดูไอ้คำว่าดูนี่ผมดูไม่ได้เนาะเขาดูได้คนเดียว
ใช่
จะเป็นคำว่าแสดงแสดงใส่ใช่
อันนี้คอคนนี้
พอคนนี้หนึ่งตัวครับเดี๋ยวผมตัวที่สองที่พอไปเลย
แล้วก็แปลงร่างกลับไปเดซิลอีกรอบหนึง โดนแบนไปแล้วนะ
เบาๆหน่อยเบาๆ action หน่อยข้างหลังอ่ะเฮ้ย
อันนี้เจ็ดพัน อันนี้
ลงสองตัวเนาะเป็น
เป็น พี จี แล้วก็วันเดอร์เอเซล มันบังคับคอสอง
ถ้าวันเดอร์จะโดดต่อก็โดดต่อนะ
วันเดอร์กระโดดไปได้แล้วแวนไม่ใช่เกรดสามแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
เกรดสามเท่านั้น
โดดกลับล่างได้ เด็กแม่งมีทุกอย่างจริง
โอลี่สาม
เออน่าใส่จะโดนแบนขออนุญาต
เรื่องไม่ถึงบอกได้ แต่ผมจำได้ดี
เอาเลย
อันนี้หมื่นเจ็ดหมื่นเก้าหมื่นเก้า ขออย่างเดียวอย่าตกคลิก ไม่ตก
อ่า
เป็นการบัฟเล็กน้อยนะฮะ
คิดแบบไว้สุดท้ายจะคอดีไหม
โอ้ยเชี่ยแม่งมีสาม
มีการคุยก่อนได้ได้วอลบอก
แบทเทิลเลย
ไม่คอนี่จับเทคอะไรนะครับ
อ่าไม่ใช่คนละตัว
อะไรนะฮะ
เทคที่บอกที่บอกว่าไม่คออ๋อไม่คอมือเพิ่ม
ไม่คอมือเพิ่มแล้วเก็บมือหนึ่งใบนี้ไว้
อ่าเดี๋ยวก่อนนะผมขอถาม power ก่อนอันนี้คือทำ wave ได้อีกสอง wave
ใช่
โอเค ถ้าไม่คอเพิ่ม
ข้อหนึ่งยัดโซแล้วก็คอจั่วหนึ่งแล้วก็คอมือหนึ่งไป
อันนี้เป็นสิบเจ็ดสิบเก้าสิบเก้า
สิบเจ็ดสิบเก้าสิบเก้าสิบเจ็ดแล้วก็ ยี่สิบ
ติ๊กเดียวหยุด
ทิกเดียวหยุดหมด
ทุกตัว อ่ามี front ในนั้นไหม
มีแต่ดรอครับผมกับคลิ
อ๋อ อ่า
แล้วก็ในดอกแล้วก็ในแดมเป็นคลิหมดเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นดรอ
เขาไม่ได้ใส่ฟอนต์
อ๋อโอเคครับ
ไป นับหน้านี้ให้ผมหน่อยได้ไหมเอาเฉพาะหน้าเนี้ย
สองใบสามใบ
โอเคโอเคพอแล้ว
สามใบ
เดี๋ยวแบบทะลึ่งแบบใส่ front สองเลย
อืม
อันนี้หมื่นเจ็ดวันนี้หมื่นสาม
ครับติ๊กเดียวหยุด
ตีข้างก่อน
ครับเอาเลยเอาเลย
สิบเก้า อีแบนเลย
ไอ้พวกนี้ก็ตีไม่ข้ามเส้นเนาะก็เป็น
อันนี้สิบเก้าอันนี้สิบเจ็ดอันนี้ยี่สิบ
ก็ขอหมื่นทุกตัว
อันนี้ขอห้าพันเพราะมันแค่สิบเจ็ด
อ๋อ อันนี้ขอหมื่น
หมื่น หมื่นหมื่นหมื่นตรงนี้ตอนนี้ขอห้าพัน
บวกดิบวกดิ
มันขอสองหมื่น
ยังยืนยันคำเดิมไหมครับ
ตก ตกดอตกคิวอะไรเงี้ยเล่น
จบฮะ
ชึบโอ้โห เฮ้ยทำไมกูไม่ขอกระต่ายไว้สัตว์
ดาเมจถึงมือเอง
โอเค
ครับบัดดี้ไฟครับหมดเวลาการแข่งขันแล้วนะครับสตาฟบันทึกผลเลยครับผม
สิบเก้าอีแวนเลย
เก้า
เอ้ยหรอ
เฮ้ย โอเคพลัง
พลังอะไร
ไอแวนนะ
ต้องแวนอยู่แล้วแหละ
รู้แล้วว่าคือ
มือมีเท่าไหร่ครับตอนนี้
มือเพิ่มมาหนึ่งครับเป็นเก้า
เก้าใบ
ครับ จำห้าแล้ว อาจจะตกคิว
สามเป็นสอง
ดีมากครับมีความเชื่อมั่นครับ
อีกแล้ว
คนเล่นเนโอเป็นอย่างนี้กันแล้วแหละใช่ไหมพี่ปิ๊ก
ไม่มี เซ็กเคิล ไม่มีเออไม่มี
โอเคบอดบอดนี้มึงตก trigger ชัวร์เลย อ่ะเมื่อกี้นายขอดูอีกรอบได้ไหม
ใช้ได้กาเลตดินเดรนแล้วก็บอลในเซล
เป็นบอร์ดหมดเลยเนาะ อันนี้ชิวหมื่นชิวหมื่นศูนย์ชิวสองหมื่นโอเค
โอเค
โอ้โห ไม่มีโอเคตอนนี้มันมีสองสามตีไม่เข้าแล้ว
เปลี่ยนมือ
สิบเจ็ดตีข้าง
ครับเอาเลย
วันตีไม่เข้าแล้ว แต่จะโปรเทคข้างหลังนี้นะ ลงปัตตานีหน้า
เทคการ์เล็ตนี่โดดลงมา ซี บี หนึ่งบวกอีกหมื่นได้เนาะ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าลงตรงนี้ก็ตีเข้า
ถ้าลงแอ็กเซลตีเข้า แต่
แรกหน่อยนะครับ
ครับผม
เชิญเราค่อนข้างช้า
ไม่กดอ่ะไม่กด ไม่กด
ครับผม
เหลือหกนาที นาที
ก็ อันนี้ตีวืดกดสกิล
ตัวหนึ่งก่อน
เลือกคอร์ด คอเป็น คอเป็นบอลในเซลแล้วก็ผ่านเลย
แล้วก็เปลี่ยนมือ มือตอนนี้เป็นสี่
สี่ใบ
ก็เป็นจุด
สี่ damage
ได้ครับ พอเท่าไหร่ ไป ไปท้าย อาเทคครับ ไปได้สาม แล้วก็อ่าผมทำท่านี้นะแล้วก็รีไทาย แล้วก็คอลงมาใหม่ไอ้พวกนี้จะเป็นบวกห้าพันด้วย
งานอะไรกัน
นะ แล้วก็ขอหมื่นหนึ่ง
ฟอน ฟอนหมื่นของโทเค็นนะโทเค็นทุกตัว ทุกตัวจะเป็นหมื่น จะบวกหมื่น
อันนี้จะวิ่งที่อ่าสี่หมื่นห้า
เก็บ
โอเค สี่ห้าสี่ห้า
อีกสักครู่
สองคิวป่ะ
สี่หมื่นห้า
ครับ
ผ่านที่สามหมื่นห้า ตายครับ
ครับขอบคุณครับ
หาไม่ได้
ปิดคลิปให้หน่อยครับ
เพื่อนกูหมด